ONE ลุมพินี สิบเจ็ด ครับ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามมวยเวทีลุมพินีครับเนื้อตัวก่อนชกครับแล้วก็ชั่งผ่านไปที่เรียบร้อยประกบเรียบร้อยนะครับไม่มีคู่ไหนหลุดอะไรแต่อย่างใดครับก็ขอพูดถึงแต่ละคู่ทีละคู่นะครับพูดถึงคู่นี้ก่อนแล้วกันครับคมอาวุธ เอฟ เอ Group กับอวตาร พี เค แสนชัยนะครับคู่นี้แน่นอนครับเป็นคู่ที่ต้องเคลียร์ใจกันอย่างด่วนๆเลยนะครับไฟแรกที่เจอกับอวตารเนี่ยร่างกายของคมอาวุธเองบอกว่ายังไม่พร้อมมากนะครับซึ่งโอกาสชนะมันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ไฟนี้คมอาวุธบอกว่ายังไงนะครับก็ต้องเป็นเขาครับคมอาวุธ เอฟ เอ Group ครับมวยขวาแรงปลายดีวัย ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดหนองคายขอเปิดหน้าท้าแรกกับคู่ปรับคนเดิมอวตาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับมวยใจสู้เดินไม่ถอยวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับก็อวตารเนี่ยเป็นคนสระบุรีนะครับครั้งนี้ก็ชกกันเหมือนเดิมครับแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ต้องพิสูจน์กันให้ดูแล้วครับว่าครั้งนี้มันจะมีดราม่าไหมมันจะเอกฉันท์ไหมนะครับดูรูปร่างก่อนชกแล้วเป็นยังไงครับ นี่ครับ รูปร่างก็เหมือนเดิมนะครับลอยอยู่ที่อวตารนะครับแต่ว่าความสดความหนุ่มก็ต้องบอกว่าอยู่ที่คมอาวุธ เอายังไงดีครับออกชอบใครครับ ผมไม่ต้องพูดเลยดูจากฟอร์มไฟที่แล้วนะครับฟอร์มไฟที่แล้วผมผมชอบคมอาวุธนะครับผมชอบคมอาวุธนะครับส่วนไฟนี้อวตารจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องดูกันอวตารถ้ายังแข็งโป๊กเหมือนเดิมยืนทรงเดิมได้นะครับพลังดีๆนะผมว่ามวยคู่นี้มันพอๆกันแหละอยู่ที่ว่าใครจะหมดแรงไม่หมดแรงนะครับใครโดนก่อนไม่โดนก่อนก็ค่อยว่ากันนะครับไอโดนนะผมมันต้องโดนกันทั้งคู่อยู่แล้วเพราะฝีมือมันใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องความฟิตซ้อมความหนักแน่นผมว่าตรงนั้นแหละจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้เกิดจุดพลิกผันได้แล้วก็อาจจะถึงตัวถึงคนชนะเลยนะครับจะได้เป็นผู้ชนะได้ง่ายได้นะครับแล้วก็ไปอีกคู่ครับป้อมเพชร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับทางดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับ ป้อมเพชรกับดวงสมพงษ์ครับ คือดวงสมพงษ์เองก็เราก็น่าจะทราบดีครับเด็กจิตเมืองนนท์เนาะนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ก็ต่อยในสายศึกของพี่โบ๊ทบ้างแล้วก็ต่อยที่จิตเมืองนนท์นะครับตอนนี้ดวงสมพงษ์เนี่ยก็ชก ONE ลุมพินีเป็นหลักเลยนะครับเห็นกันมา หลายๆหลายๆไฟก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นมวยที่รูปร่างดีครับดูจากรูปร่างตรงนี้นะครับ นี่ครับดูรูปร่างครับ ดวงสมพงษ์ยาวกว่าครับ แต่ว่าผมชอบป้อมเพชรนะครับผมชอบป้อมเพชรนะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับ ก็มาดูไฟนี้นะครับป้อมเพชรซ้อม พี เค จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดวงสมพงษ์จะใช้ความใหญ่ความยาวในเกิดผลแค่ไหนนะครับขอให้ป้อมเพชรมีกำปั้นแล้วก็มีแข้งออกทีๆแล้วกันพยายามอย่าไปคุกวงในเลยนะครับเสียเวลานะครับสำหรับมวย ONE ลุมพินีนะครับคู่นี้ออกชอบป้อมเพชรนะครับ เอามาดูอีกคู่ครับอภิวัฒน์ ส.สมนึกครับจากทางเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินเด่นเกรียงไกรสด นะครับอภิวัฒน์ก็เก๋า สดบทเก๋าครับคู่นี้เห็นรูปร่างแล้วครับดูครับ ก็ สูงพอๆกันนะครับเด่นเกรียงไกรได้ได้ยาวกว่านิดนึงนะครับ ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงคู่นี้ถามว่าชอบใครนะครับ คู่นี้ชอบอภิวัฒน์นะครับคิดว่าอภิวัฒน์ไฟนี้ต้องมาแล้วนะครับถ้าดับไฟนี้ผมว่าน่าจะน่าจะยากเลยสำหรับอภิวัฒน์นะครับแล้วก็มาดูคู่นี้ครับ รักเอราวัณกับมหาสมุทรครับมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนี่แหละครับ คือ ฝีมือจัดจ้านนะบอกตามตรงนะฝีมือจัดจ้านเลยแล้วก็สำคัญเลยก็เป็นนวมเล็กด้วยครับ คือมองอย่างนี้มันเหมือนจะเข้าทางรักทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงถ้าให้ต่อยเป็นมวยห้ายกผมว่าก็ยังก็ยังก็ยังเสียเปรียบรักอยู่ดี นะครับภาษีความเชื่อถืออยู่ที่รักนะครับแทบจะทั้งหมดเลยคู่นี้ ดูผมชอบรักนะอ่ะชอบมวยตัวเล็กกว่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับ คู่ของคนไทยครับ คู่นี้เป็นราชันสสมนึกครับจากทางขุนศึกสเดชพันธ์ออกชอบขุนศึกไปเลยครับ คืออาวุธหลากหลายครับส่วนราชันนี่ก็ถือว่าเก๋าใช้ได้นะครับแต่ว่าด้วยความหลากหลายของอาวุธแล้วก็อาวุธที่เยอะกว่าผมชอบขุนศึกสเดชพันธ์นะครับ รูปร่างก็ตามที่เห็นเลยครับ นะครับแฟนๆชอบใครก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับแล้วก็มีไม้สังคำเจอกับทศกัณฐ์นะครับแต่ว่าคู่นี้ก็เปลี่ยนนะครับเอาไม้สังคำมาเจอกับนักชกต่างชาตินะครับดูจากเนื้อตัวตอนนี้ครับเนี่ยมีรูปร่างมาให้ดูนะครับก็ได้เปรียบส่วนสูงอยู่นะครับสำหรับไม้สังคำครับก็เชียร์ไม้สังคำนะต้องเชียร์คนไทยครับแล้วก็คู่อื่นๆครับเป็นคู่ของคนไทยเจอกับต่างชาติก็มียอดเหล็กเพชรนี่แหละครับที่จะเจอกับเดนิสฟูริสครับนี่ครับอ่าเป็นภาพรูปร่างมาให้ดูนะครับแล้วก็คู่อื่นๆนะครับรายละเอียดผมลงใต้ description ครับแฟนมวยมองยังไงครับแต่ละคู่รักใครชอบใครเชียร์ใครนะครับมีรูปร่างมาให้ดูนะครับประกบให้เห็นหลายๆคู่ครับในวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวป้อมเพชรเนาะเจอกับดวงสมพงษ์คู่เอกก็ถือว่าน่าสนใจแล้วครับ มวยสายลุยนะครับจาก พี เค วัยยี่สิบสี่ปีนะป้อมเพชรยี่สิบสี่ปีจากบุรีรัมย์นะครับก็จริงๆเขาต่อยอยู่ประมาณสักน้ำหนักเขาอยู่ประมาณสักร้อยสามสิบสามนะครับส่วนดวงสมพงษ์ก็สูงยาวนะครับถนัดขวาเป็นคนสงขลาอายุยี่สิบห้าปีอายุก็ใกล้เคียงกันอีกนะครับถือว่า น่าจะโอเคเลยนะครับคือพูดถึงป้อมเพชรหน่อยแล้วกันอันนี้หน่อยก่อนจะจบคลิปนี้นะครับเขาก็ชนะยอดกฤษดาสสมหมายนะครับในช่องเจ็ดสีนะครับส่วนดวงสมพงษ์เองก็ก็เห็นเห็นกันเรื่อยๆนะครับเขามาต่อย ONE ลุมพินีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามกันครับรักใครชอบใครส่วนตัวผมชอบป้อมเพชรไว้